ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ ดีแลไม่ดีนี้เป็นพิษของจิตนัก เหมือนไข้หนักถูกต้องของแสลง กำเริบโรคด้วยพิษผิดสำแลง ทำไม่แจ้งเพราะอยากดีนี้เป็นเดิม ความ พระภูริทัตโต หมั่น วัดสระประทุมวันเป็นผู้แต่ง